สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่สองนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราคุยเกี่ยวเรื่อง self talk นะคะ หรือว่า self reflection นะคะ หลังจากที่เราสะท้อนตัวเองได้เนี่ย มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เราอยากให้ความสำคัญกับมันเป็นพิเศษ คือเรื่อง self esteem นะคะ คือเรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างจากทฤษฎีของมาสโลเนาะห้าขั้นสูงสุดของมาสโลเขาก็บอกว่าเราต้องมี self esteem คือการมองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ หรือว่าการเห็นมุมมองต่อตัวเองที่ดีเนี่ยแหละ ซึ่งมันการให้ความสำคัญกับตัวเราเองนะคะ เรื่องภาพลักษณ์ความสำเร็จนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องชีวิตที่เราเป็นนะคะ ซึ่งระดับของการแบ่ง self esteem เนี่ยมันมีทั้งระดับต่ำกับระดับสูงนะคะ หรือว่าระดับที่สูงกว่าความเป็นจริง จริงๆแล้ว self esteem เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ความภาคภูมิใจในตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่มันหมายถึงการให้เกียรติตัวเอง การรู้จักคุณค่า การเชื่อในการเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าเรามีมุมมองที่เราสามารถปฏิบัติต่อคนอื่นได้ด้วย self esteem เนี่ยมันต่างจากคำว่า ego นะคะ ถ้าเราเข้าใจความหมายของ ego ในความหมายเนี่ยมันเป็นความหมายในเชิงลบ แต่ self esteem เนี่ยมันเป็นความหมายที่คล้ายๆกัน เพราะมันต่างก็ใช้คำอธิบายเพื่อการอธิบายเกี่ยวเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่มันให้ความหมายที่ต่างกันเล็กน้อยค่ะ self esteem เนี่ยมันหมายถึงว่าการรู้ว่าเรามีค่าเราสำคัญ เรามั่นใจในความสามารถตัวเอง แล้วเราก็ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองด้วย แต่อีโก้เนี่ยมันหมายถึงเรารู้สึกว่าเราสำคัญกว่าคนอื่น มันหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น แล้วเราต้องการเอาชนะ ซึ่งสองตัวนี้มันเลยต่างกัน เพราะ self esteem มันมองจากตัวเอง แต่อีโก้มันมีการเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้าคนอยู่ที่ self esteem เนี่ยจะมีฐานความเชื่อมั่นตัวเองที่มั่นคงนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องการแค่ความสุขกับความสำเร็จของตัวเอง แต่คนที่มีอีโก้เนี่ยจะรู้สึกว่าเขาสำคัญกว่าคนอื่น เขาจะรู้สึกเปราะบางไม่มั่นใจ แล้วก็ต้องเอาคนอื่นเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวเอง เราต้องทำให้คนอื่นเนี่ยพ่ายแพ้หรือเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของ self esteem เนี่ยเป็นความหมายในเชิงบวก เพื่อให้เราพัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้า แต่อีโก้เนี่ยมันเป็นการต่อต้าน ต่อรอง หรือแม้กระทั่งการเหยียดกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายมันต่างกัน self esteem เนี่ยมันมีปัจจัยที่ทำให้เกิดเนี่ยต่างกันมากค่ะ คนแต่ละคนจะมี self esteem ไม่เท่ากันนะคะ บางทีก็บอกว่ามันมาจากพันธุกรรม บางทีก็บอกมาจากนิสัย ประสบการณ์ชีวิตอายุนะคะ ยิ่งอายุมากเขาบอก self esteem เนี่ยต้องมีการค้นพบแล้วว่าเราจะต้องมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเนาะ เป็นธรรมดา สุขภาพก็เกี่ยว คนสุขภาพแข็งแรงก็จะมี self esteem ในตัวเองสูงนะคะ รูปแบบความคิดก็ใช่นะคะ คนที่มีแนวคิดต่อต้านความเป็นจริง หรือไม่ยอมรับความจริงเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะมี self esteem ต่ำ ก็จะหลอกลวงตัวเองหลอกลวงผู้อื่นนะคะ แม้กระทั่งสถานะทางสังคม ถ้าเราไม่ได้รับการยอมรับในสังคมที่เราอยู่ เรามีการถูกเหยียดหยาม ถูกบูลลี่ ถูกรังเกียจ หรือแม้กระทั่งได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่ากัน self-esteem เราก็จะต่ำลงนะคะ หรือแม้กระทั่งปฏิบัติปฏิปฏิกิริยาต่อคนอื่นที่มีกับเรานะคะ เราใส่ตัวเนี้ยแล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าคนอื่นมองเรามากๆเลย แล้วเรารู้สึกขาดความมั่นใจ self-esteem เราก็จะต่ำลงนะคะ จากปฏิกิริยาของคนอื่นที่มีต่อเรา และถ้าเราขาดความมั่นใจ รวมไปถึงเรื่องของการเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยนะ ว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเราถูกเลือกปฏิบัติ เราได้รับความไม่มั่นใจเนี่ย เราจะขาดความเข้าใจในตัวเองว่าว่าเรามีคุณค่า เพราะเราจะได้รับการปฏิบัติแบบนั้นซ้ำๆจนกระทั่งเราเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่เขาบอกนะคะว่านักจิตวิทยาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดว่ามีปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อ self-esteem มากที่สุดคือประสบการณ์ในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าสถานะทางสังคมบางคนอาจจะไม่ได้มีสถานะที่ดีนัก แต่ถ้าเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ว่าเขาเข้าใจในตัวเองว่าเขาทำแบบนั้นนะเพื่ออะไรทำทำไม แล้วมันมีผลต่อเขายังไงบ้าง เราคิดว่ามันก็เกี่ยวกับ section ที่แล้วที่เราคุยกันนั่นแหละ ก็คือการสะท้อนตัวเอง การยอมรับตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหน เราต้องการอะไร ทีนี้การที่เรามี self-esteem ต่ำกับสูงเนี่ย มันมีผลกระทบยังไงบ้าง ถ้าเรามี self-esteem ต่ำนะคะ มันจะกระทบไปทุกอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือเราจะเป็นคนโมโห แล้วก็รำคาญง่าย คนแบบนี้ก็คือจะไม่อดทนต่อใดๆทั้งสิ้น เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ได้รับการยอมรับจากสิ่งไหน คนอื่นก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากเขาด้วย เขาจะมองเห็นว่าความคิดตัวเองไม่สำคัญนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเกลียดตัวเอง ไม่พอใจในตัวเอง รวมไปถึงความรู้สึกว่าถ้าได้รับประสบการณ์ชีวิตในเชิงลบนะ ไม่ว่าจากเรื่องใดก็ตาม เขาจะรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วเขาไม่มั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเอง ก็จะลังเลสับสนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการความคิดเห็นจากคนอื่นตลอดเวลา รวมไปถึงกระทั่งรู้สึกเศร้าแล้วก็ไร้ค่านะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ผิดที่เขาจะเห็นจุดอ่อนตัวเองมากกว่าจุดแข็งนะคะ แล้วพอเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์แย่ๆแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้จักปฏิเสธคนอื่น เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราก็จะตามคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มักจะเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่น คนที่มี self-esteem ต่ำอะค่ะ จะมองจะมองข้ามในสิ่งดีๆของชีวิตนะคะ ขณะเดียวกันก็จะเสี่ยงนะคะ ในภาวะของการเป็นโรคทางใจนะคะ ต่างๆ มากมายเลยที่เราจะเห็น แล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะ กับโรคซึมเศร้านะคะ เราอาจจะไม่ได้สามารถพูดถึงในรายละเอียดได้ เพราะเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ถ้าพูดจริงๆแล้ว พฤติกรรมของ self-esteem ที่เขายอมรับเลยว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันก็คือ เรามักจะคนที่มี self-esteem ต่ำอะค่ะ ก็มักจะมีความเสี่ยงต่อพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ เช่นการเสพยาเสพติดนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ การทำร้ายตัวเอง การใช้อาวุธความรุนแรง หรือแม้กระทั่งการทำร้ายคนอื่น ซึ่งมันมาจากการที่เราไม่ยอมรับคนอื่น ทีนี้ self-esteem เนี่ยมันจะสร้างได้ยังไง self self-esteem อ่ะมันสร้างได้จากการสะท้อน ตัวเองค่ะ การพูดคุยกับตัวเองและการยอมรับว่าเราอะคิดอย่างไรกับตัวเองขณะนั้น ถ้าเรายังทำไม่ได้ เรายอมรับได้ไหมว่าเรายังทำไม่ได้ แล้วเราให้โอกาสตัวเองได้ทำต่อไหม อันต่อมาก็คือเราต้องยอมรับคำชม บางคนจะบอกว่าคนอื่นชมมันเขาอวยหรือเปล่า แต่จริงๆมันคือกำลังใจ พอเราได้รับคำชมบ่อยๆอ่ะ พอคนบอกแล้วเราแต่ใส่เสื้อผ้าตัวนี้สวย ทั้งๆที่เราอ้วนหุ่นไม่ดีเงี้ย เราจะรู้เองว่าเราก็สามารถสวยได้แม้ว่าเราจะมีรูปร่างแบบไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำชมเป็นกำลังใจนะคะ แล้วเราต้องให้อภัยตัวเองได้เวลาที่เราคิดแย่ๆกับตัวเอง เคารพตัวเอง แม้ว่าเราจะมีข้อบกพร่องยังไงก็ตามนะคะ เนี่ยจะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยเขาจะชอบเขียนความรู้สึกดีๆของตัวเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียล หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพตัวเองในลักษณะที่เขาภูมิใจในตัวเองอ่ะ อันนี้มันเป็น self-esteem อย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มี self-esteem เนี่ยมันจะมีความอดทนนะคะ ต่อคำวิจารณ์ต่างๆนะคะ แล้วเขาจะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะสามารถตั้งเป้าหมายกับตัวเอง และทำให้สำเร็จเรื่องเล็กๆได้ เราคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนนะคะ สำหรับการที่มี self-esteem สูงแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คนกลุ่มนี้จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง มีความรู้สึกมั่นใจในการใช้ชีวิต แล้วก็ชอบตัวเองอะรู้สึกมีความสุขกับการเป็นตัวเอง เราคิดว่าการมี self-esteem ที่สูงไม่ไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับการมีหน้าตาดีนะ หรือว่าแม้แม้กระทั่งจะต้องมีรูปลักษณ์หรือมีอะไรก็ตามที่สอดคล้องกับค่านิยมในสังคม เช่นต้องรวย ต้องสุขภาพดี บางคนเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมทุกด้าน แต่ก็มี self-esteem ที่สูงได้นะคะ ซึ่งคนที่ไม่คนที่มี self-esteem สูงเนี่ยมักจะมีอะไรบ้าง หนึ่งเขาจะไม่จมปักกับเรื่องแย่ๆนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ เขายอมรับจุดแข็งกับจุดอ่อนตัวเองได้ เขาจะไม่ได้ยอมรับแค่จุดแข็งอย่างเดียว เขาจะให้คุณค่ากับคนอื่นเท่าๆกับตัวเองนะคะ เขาจะมีความเคารพกับคนอื่น แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธว่าตัวเองอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไร มีมุมมองต่อชีวิตที่ดี และที่สำคัญคนกลุ่มนี้มักจะใจดีกับคนอื่น เพราะเขามีความมั่นใจที่จะทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น และอยากให้คนรอบข้างดีด้วยนะคะ การที่เรามี self-esteem สูงเนี่ย มันทำให้เราสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถปรับตัวกับสังคมได้ และพฤติกรรมของ self-esteem เนี่ยค่ะ มีพฤติกรรมในเชิงบวกต่อสังคมด้วย แต่ขณะเดียวกัน ถ้าใครก็ตามที่มี self-esteem สูงเกินไปค่ะ มันจะทำอะไรบ้าง คนกลุ่มนี้จะหมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบค่ะ คือยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีในทุกด้าน ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะคะ ว่า self-esteem จะต้องเป็นความสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆไม่จำเป็นนะคะ และเขาจะเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยถูกต้องเสมอและไม่สามารถจะล้มเหลวได้ ตัวเองเหนือกว่าคนอื่น เนี่ยมันจะเข้าใกล้คำว่าอีโก้เนาะ ถ้า self-esteem สูงเกินไปนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะมีการกระทำที่มันเกินกว่าความเป็นจริงหรือความสามารถตัวเอง เช่น ใช้จ่ายเงินเกินจริงนะคะ ยึดติดกับค่านิยมทางสังคมนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามสิ่งที่คิดว่ามันสมบูรณ์แบบนะคะ แม้กระทั่งติดกระทั่งภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์เกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเนาะ ทุกอย่างก็จะต้องปรับเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความพอใจในตัวเองมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย self-esteem มันก็เลยใกล้เคียงหรือว่าได้รับการสับสนกับโรคหลงตัวเองหรือว่า narcissist นะคะ คือการที่เรายึดมั่นกับสิ่งที่เราเป็นนะคะ แต่ทีเนี้ยตัว การที่เราจะมี self-esteem ได้เนี่ยเราคิดว่าอย่างแรกๆเราสามารถวัดได้ว่ามันไม่ใช่อีโก้หรือมันไม่ใช่โรคหลงตัวเองได้ยังไง อันแรกเลยก็คือ self-esteem ต้องไม่ส่งกระผลส่งผลกระทบเชิงลบลบต่อคนอื่น มันต้องไม่เกิดการเปรียบเทียบและทำให้คนอื่นดูด้อยค่านะคะ หรือว่าแย่ลง self-esteem ที่ดีมันต้องเป็นพลังเชิงบวกทั้งต่อตัวเราเองกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคำว่าสำรวจตัวเองเนี่ยมันมันไม่ควรจะเป็นพื้นที่ว่างในชั่วโมงแนะแนวอะค่ะ แต่มันควรจะให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ว่าเราต้องการอะไร เราถึงจะสามารถใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี self-esteem ที่ดีนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ตัวเอง การเข้าใจตัวเอง แล้วก็การเลือกใช้ชีวิตที่ตัวเองเหมาะสมค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็การพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่เราคิดว่ามันดี แล้วก็พร้อม แล้วก็มีความสุข เดี๋ยวเจอกันค่ะ